สวัสดีค่ะทุกคน เรียกได้ว่าพิเศษสุดๆนะคะสำหรับรายการ Youth With You Season 3 ที่ใน stage ต่อไปเนี่ยเด็กฝึกต้องทำการ on stage ร่วมกับเหล่า mentor นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุนพีดี mentor ลิซ่า mentor หลี่หลงห้าว mentor พานเหวยป๋อ และในครั้งนี้นะคะยังมี mentor พิเศษอีก 2 ท่าน ที่มาร่วมทำการแสดงในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็คือลู่เคอหลานจาก The Nine นะคะ และ mentor พิเศษอีกท่านหนึ่งก็คือเติ้งเจอฉีนะคะ นอกจากเด็กฝึกแต่ละคนนะคะ จะมี mentor ที่ตัวเองเนี่ยอยาก on stage ด้วยอยู่แล้วนะ วันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆมาดูว่าแล้วเหล่า mentor ล่ะ เขารอคอยเด็กฝึกคนไหนกันบ้างนะคะ เริ่มจากชุนพีดีซึ่งเรียกได้ว่าเป็น mentor ที่เด็กฝึกเนี่ยอยาก on stage ร่วมกับชุนพีดีมากๆเลยนะ แล้ววันนี้ชุนพีดีเขามีโควต้าสำหรับเด็กฝึกเพียง 6 คนเท่านั้นนะคะ ในการเลือกเด็กฝึกผู้เข้าร่วมทีม และเด็กฝึกคนแรกที่เดินเข้ามาหาชุนพีดีก็คือน้องโทนี่นะคะ คนที่ 2 คือหนุ่มหล่ออย่างหลัวอี้โจ คนที่ 3 หนุ่มน่ารักซุนอี้หาง คนที่ 4 คือซุนอิงห้าว คนที่ 5 คือหลี่จิ้นหาวนะคะ และคนที่ 6 คือคนที่ชุนพีดีรอคอย นั่นก็คือหยางห้าวหมิงนั่นเองนะ แล้วเรียกได้ว่าตั้งแต่หยางห้าวหมิงนะคะ เป็น center ในเพลง Stop Sugar เนี่ยห้าวหมิงเรียกได้ว่าเปล่งประกายมากๆเลยนะคะ และ mentor คนต่อไปนะคะที่แอดมินจะพูดถึงก็คือ mentor สุดน่ารัก แห่งรายการ Youth With You นะคะ อย่าง mentor ลิซ่าของเรานะคะ เพื่อนๆเดากันออกไหมคะว่า mentor ลิซ่าของเราเนี่ยกำลังรอเด็กฝึกคนไหนให้มาเข้าร่วมทีม ใช่แล้วล่ะค่ะ เด็กฝึกที่ mentor ลิซ่าของเรารออยู่ ก็คือหนุ่มหล่อสุดเข้ม และการเต้นระดับเทพอย่างต้วนซิงซิงนั่นเอง และเรียกได้ว่าหนุ่มต้วนซิงซิงเนี่ยก็ไม่ทำให้ mentor ลิซ่าผิดหวังนะคะ เขาเดินเข้ามาเพื่ออยู่ทีมของ mentor ลิซ่าอย่างแน่วแน่ โดยที่ไม่มี plan สำรองเลยนะ ว่าจะไปทีมอื่น และเรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับหนุ่มต้วนซิงซิง และ mentor ลิซ่าของเรานะคะ มีโควต้า 5 คนในการเลือกเด็กฝึกที่จะไป on stage ด้วยนะคะ ทีมของ mentor ลิซ่ามีต้วนซิงซิงนะคะ หลิวกวนโย หลิวจิ้น เหลียนหวยเว่ย และหนุ่มหล่อที่สุดแห่งต้าฉางคือคิงตันนั่นเอง และ mentor คนต่อมาที่แอดมินจะพูดถึงนะคะ เรียกได้ว่าเขาก็คือ mentor ที่เป็นเทพแห่ง vocal อย่างแท้จริงเลยนะคะ ก็คืออาจารย์หลีหลงห้าวเหล่าซือนั่นเอง แม้ว่าทีมเขานะคะจะประกอบไปด้วยเด็กฝึกที่เรียกได้ว่าเสียงเพราะมากๆอย่างจือเว่ยและเติ้งเจ๋อหมิง และจากนั้นนะคะเขายังได้เหลียงเซิน ถังจิ๋วโจว เติ้งเซียวฉือมาร่วมในทีมด้วยนะ แต่คนที่อาจารย์หลีหลงห้าวเรารอคอยนะคะ ก็คือเฉินจิ้นหาวนั่นเอง ที่แอดมินบอกเลยว่าถึงแม้ว่าเราจะคุ้นเคยกับการแรปสุดเท่ของเขานะคะ แต่เมื่อเวลาที่เขาโชว์ main vocal ขึ้นมาเนี่ย เรียกได้ว่าเสียงเพราะมากๆเลยนะทุกคน และ mentor คนต่อมานะคะก็คือพานสุดหล่อแห่งรายการ Youth With You Season 3 นะ และแน่นอนว่าหลังจากที่เขารู้ว่าจางซือหยวนได้เลือกไปอยู่ทีมของลู่เคอหลานทำให้พานเหวยป๋อเนี่ยถึงกับต้องถอดแว่นเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ แต่อีกหนึ่งหนุ่มที่พานเหวยป๋อเขารอคอยมากๆให้มาร่วมทีม ก็คือหนุ่มน้อยที่มีพรสวรรค์ในการแต่งเพลงอย่างสือชีนะคะ และเรียกได้ว่าพอสือชีเดินเข้ามาเนี่ยพานเหวยป๋อถึงกับเรียกว่าท่านสือชีเลยทีเดียว และสำหรับเหล่าซือพานนะคะ เรียกได้ว่ามีโควต้าสำหรับเด็กฝึก 6 คนนะคะ ในการ on stage ครั้งนี้ และเด็กฝึกที่เข้าร่วมทีมของพานเหวยป๋อก็คือซือชี ยูตะ น้องนีโม่หวงหงหมิง เฉินอี้เกิง และตู้เทียนอี้นะคะเพื่อนๆ และ mentor คนต่อมานะคะ ก็คือ mentor พิเศษอย่างลู่เคอหลานนะคะ แอดมินไม่มั่นใจนะว่าลู่เคอหลานเนี่ยเขารอเด็กฝึกคนไหนที่เข้ามาร่วมทีมเขาหรือเปล่า แต่ว่าเด็กฝึกที่ได้ร่วมทีมและจะ on stage กับรุ่นพี่อย่างเดอะไนน์เนี่ยจะมีช้างหัวเซิน เยี่ยนซี เหอเตอร์รุ่ย เจิ้งซือหยวน เฉาอี และแรปเปอร์สุดเท่ที่ทำให้พานเหวยปอถอดแว่นอย่างจางซือหยวนนะคะ และ mentor คนสุดท้ายนะคะก็คือเติ้งจือฉีนั่นเอง ซึ่งวันนี้ในการเลือกทีมเนี่ยเธอไม่สามารถมาได้นะ แต่เรียกได้ว่าพอแอดมินเห็นเด็กฝึกที่ร่วมทีมกับเขาแล้วเนี่ยต้องเรียกได้ว่าน่าติดตามมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจียงจิงจัว หวังหนานจิน จืออี วังเจียเฉิน หลี่ซิน แล้วก็ชิวตันเฟิงนะคะ และเรียกได้ว่าการ on stage กับ mentor ในครั้งนี้เนี่ยน่าติดตามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ และสำหรับการ on stage กับเหล่า mentor เพื่อนๆ อยากดูทีมไหนบ้าง ก็เข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้นะคะ เด็กฝึกทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมกันหนักมากจริงๆนะคะ แอดมินอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเขานะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ